จบใหม่รถใหม่ฉลองกันหน่อย
พรุ่งนี้ฉลองกันนะครับแม่
ทุกครั้งที่คุณออกไปมีความสุข คุณลืมความสุขของใครอีกคนไปหรือเปล่า เลือกที่จะไม่ดื่มทุกครั้งที่ขับขี่ เพื่อให้ทุกคนกลับบ้านปลอดภัย และกลับไปกอดคนที่คุณรักอย่างมีความสุข ความสุขของเขา อยู่ที่คุณ
อุบัติเหตุเป็นศูนย์ เริ่มที่ตัวคุณ ดื่มไม่ขี่นะครับ